นะครับขอบคุณ ผู้จัดนะครับ NGO Thailand Superfest สองพันยี่สิบสองมากครับและรวมถึงสปอนเซอร์
ไม่ทันแล้ว
นะฮะสปอนเซอร์ใจดีทั้งหมดนะครับที่กล่าวถึงนะครับเอาละครับใครอยากถ่ายรูปตรงนี้ถ่ายก่อนเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแข่งขันกันต่อแล้วกับระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตรรถไฟ รถในรุ่นตลอดหลักเดิมและตลอดละลายครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อกับที่สวยงามโน้นแล้วก็ป๊อกบ้านโอ้
นะครับ มาถึงรุ่นเด็ดนะครับ เราต้องขออนุญาตให้คันนี้นะครับ
สนามบิน
เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับในรุ่นเด็ดสวยงาม
ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อและเอ็นดูเอ็นจี
นะครับทั่วไปนะครับ
โอ มาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็ อันดับที่สองจะเป็นคันนั้นนะครับ
โอ้
แล้วก็อันดับที่สาม
เราจองทุกปี
สามจะเป็นคันสีแดง
ปีหน้า
นะครับด้วย
พี่บอยบอกจัดห้าวันเลยใช่ไหมบอกสามวันก็เละแล้วนะ
องค์ประกอบด้วย นะครับ
นะครับขอบคุณ นะครับผู้บริหารแล้วก็ตัวแทนของสนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแดชเชอร์แท็กด้วย ที่ น่ารักนะครับเอื้อเฟื้อช่วยเหลือเรามาตลอดรวมถึงพี่มาแนวด้วยนะฮะทุกคนทั้งหมดนะครับ
มาแนวนี่ไม่มาแนวสุดน่ารักนะ
น่ารักมาก
โดยเฉพาะพี่เปานี่สุดยอดเลยนะคุณตาต้า
เป็นไงฮะ
โอ้โหตัวใหญ่ครับน่ารักน่ากอด
แต่แต่ปีนี้ผอมลงนะ
พอไหม
อะไรเนี้ยอ้าวเดี๋ยวเราอีกสักครู่นะฮะตอนนี้ใน parc fermé พร้อมแล้วครับกับตลอ ต่อหลักเดิมต่อละลายซับ เดี๋ยวไปพบกันต่อครับสักครู่เดียว
เตรียมพร้อมเลยครับตลอดสี่จังหวะหลักเดิมน้ำมันกลางร้อยสี่สิบโลคาร์เอครับ เตรียมตัวเลยนะครับที่สุดของอู่ละลายซับร้อยห้าโลเอารถต่อท้ายครับ
บางแผ่นไม่เอาสักรุ่นเหรอ
ง่ายละ ผมเคลียร์ถ้วยไปร้อยกว่าลูกร้อยกว่า ห้าสิบลูกแล้วนะ
เดี๋ยวครับเอารถเข้าเลยครับหมายเลขนี้ครับตลอดสี่จังหวะหลักเดิมน้ำมันกลางครับต่อด้วย ต่อท้ายกันไปเลยครับมาเสิร์ฟที่สองที่สุดของอู่ละลายครับหนึ่งร้อยห้ากิโลครับเชิญครับ
โอเคนะพี่
ป๊อปมายัง
เราจะตัดเสียงกลับไปยังพิธีกรภาคสนามครับคุณ